รพสตบางขะแยงนะคะเป็นการจัดบริการปฐมภูมิหรือ primary care เราก็มีการบทบาทหน้าที่ของเราก็คือรักษาโรคเบื้องต้น ส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรคและการฟื้นฟูสภาพผู้ป่วย อันนี้เป็นบทบาทหลักที่เราจะต้องทำแต่มันก็จะมีโจทย์ว่าทำอย่างไรที่จะให้คนในชุมชนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมสุขภาพ คัดกรองโรคต่างๆเนี่ยคนไทยอ่ะจะมีแนวคิดอย่างหนึ่งคือไม่ตรวจคือไม่ป่วยแต่เราอ่ะก็ต้องมีหน้าที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเราควรจะตรวจนะเราจะต้องเข้าทำงานเชิงรุกให้มากขึ้นนะคะ
ก็เลยเป็นที่มาของโมเดลรถสุขภาพเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งมีที่มาแล้วก็มีเป้าหมายอย่างไรอะคะ
ตอนนี้ชุมชนบางขะแยงปทุมธานีเนี่ยเป็นชุมชนเมืองเป็นชุมชนใหญ่ มากขึ้นเรื่อยๆเราไปจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพหรือการคัดกรองต่างๆเนี่ย คนให้ความสนใจน้อยมากก็เลยมีแนวคิดว่าเราทำยังไงอะที่จะแบบเจ้าหน้าที่สะดวกที่แบบมันมีรถสักคันหนึ่งไหมที่เบ็ดเสร็จไปเลยสามารถทำกิจกรรมที่สปสชเนาะให้เราทำเรื่องของชุดสิทธิประโยชน์คัดกรองเบาหวานความดันทำอย่างไรที่เราจะเคลื่อนไปถึงซึ่งตำบลบางขะแยงอะค่ะมีศูนย์รวมจิตใจซึ่งเป็นหลวงพ่อเจ้าอาวาสวชินวรารามพระราชสิริวัชระรังสีก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาท่านก็เลยรับเป็นเจ้าภาพว่าอะลองมาสิว่าจะทำรถคันนี้ก็ซื้อรถมาแล้วก็ออกแบบหน้างานกันไปให้เหมาะสมกับคนทำงานเวลาเราเข้าไปในชุมชนรถคันนี้มันเป็นการสร้างความมั่นใจสะดวกสบายแล้วเราก็มี option เสริมไปด้วยเลยใครที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายตรวจมะเร็งปากมดลูกเราก็เชิญชวนค่ะนั่งคุยจนประสบความสำเร็จบางคนอ่ะไม่ป่วยไปตรวจวัดความดันเอ้าเริ่มสูงแล้วนะเขาอยู่ในกลุ่มที่จะต้องเจาะน้ำตาลได้พอเป็นกลุ่มเสี่ยงเราก็แนะนำวิธีการปฏิบัติตัวและที่หลักๆเลยค่ะเราทำงานเวลาประชาชนเราก็เข้าไปตอนห้าหกโมงเย็นรถคันนี้เปิดไฟสว่างไสวเอ้ยชาวบ้านสนใจเราสร้างความเชื่อมั่นตอนนี้ตอบรับดีมาก ที่ผ่านมาพอดีได้มาช่วงที่ฉีดวัคซีนพอดีแล้วเราก็ไปทำคัดกรองเยอะแยะมากมายเรามีกิจกรรมผู้สูงอายุตลอดเลยค่ะเราคิดว่าต่อไปอีก step หนึ่งเราอาจจะเป็นรักษาโรคง่ายๆที่แบบพ่วงไปกับบริการที่เขามีนัดกันอยู่แล้วอะค่ะเราอาจจะแบบไข้หวัดไอเจ็บคอหรือแบบเล็กๆน้อยๆปรึกษาเรื่องสุขภาพตรงนี้ได้มีหมอมารอหน้าบ้านบริการอุ่นใจหัวใจหลักคือการเข้าถึงชุมชนเมื่อเราเข้าถึงเราจะเข้าใจแล้วงานทำงานนะคะมันก็ต้องเป็นความต้องการร่วมคิดร่วมทำร่วมเรียนรู้และร่วมพัฒนาไปด้วยกันค่ะ